ด่วน ปานปรีย์ยื่นหนังสือลาออกรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศ ด่วน ปานปรีย์ยื่นหนังสือลาออกรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศหลังถูกยึดเก้าอี้รองนายกให้เหลือเพียงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาได้มีการประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ชุดใหม่ในรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ล่าสุดนายปานปรีย์ พหิทธานุกร รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศ ได้ทำหนังสือยื่นถึงนายกหลังถูกปรับพ้นเก้าอี้รองนายก และให้เหลือเพียงรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศอย่างเดียว โดยนายปานปรีย์ระบุว่าขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โดยเนื้อหาในหนังสือระบุว่า ตามที่มีการปรับคณะรัฐมนตรีบางตำแหน่ง และปรากฏว่าผมยังคงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอยู่เพียงตำแหน่งเดียวนั้น ผมมีความประสงค์จะขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และทุกตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเปิดทางให้ท่านอื่นเข้ามาดำรงตำแหน่งแทน สาเหตุของการปรับผมออกจากรองนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ผมเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับผมไม่มีผลงานแน่นอน เพราะผมทุ่มเทการทำงานด้านต่างประเทศ และเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และตั้งใจทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์มีนักลงทุนต่างชาติสนใจมาลงทุนมากขึ้นตามที่รัฐบาลได้แถลงผลงานไปแล้ว จนสามารถตอบสนองต่อนโยบายการทูต เศรษฐกิจเชิงรุกอย่างเด่นชัดวันนี้ไทยหวนกลับมาขึ้นบนจอ เรดาร์ของโลก มีมิตรประเทศเพิ่มขึ้น และมีนักลงทุนต่างชาติสนใจมาลงทุนในไทยมากขึ้น นอกจากนั้นการให้ความสำคัญกับคนไทยในต่างประเทศ ผมยังไปเจรจาด้วยตัวเอง เพื่อนำคนไทยผู้ถูกจับเป็นตัวประกันในอิสราเอลกลับไทยได้ถึง ยี่สิบสาม คนแรงงานไทย แปดพัน คน และจากเล่าก็ก่ายในเมียนมาอีก หนึ่งพัน คน เปิดวีซ่าฟรีกับหลายประเทศ เพื่อคนไทยมีความสะดวกในการเดินทางมากขึ้นการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แก่ชาวเมียนมาฟื้นความสัมพันธ์นอกับอาเซียนสหภาพ อี ยู อินเดีย และประเทศมหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกาและจีนจนเกิดการเจรจาลดความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในประเทศไทยอีกด้วย เดี๋ยวก็รู้เอง นายกอุบตอบทูลเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วหรือยัง นายกอุบตอบทูลเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้ว หรือยังบอกเดี๋ยวก็รู้เอง หลังมีรายงานข่าวนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่ สิบเก้า นาทีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกบน หก ดอนเมืองกรุงเทพเพื่อลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยอง โดยก่อนการเดินทางผู้สื่อข่าวถามว่าได้นำรายชื่อคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้วหรือยังนายกกล่าวว่า เดี๋ยวทูลเกล้าก็รู้เองแหละครับอย่าเลยครับเมื่อไหร่เปลี่ยนเดี๋ยวก็รู้เองแหละครับก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ทำการตรวจสอบคุณสมบัติผู้มีรายชื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งทุกคนมีคุณสมบัติครบถ้วนจากนั้นนายเศรษฐาได้ลงนามก่อนนำความขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้ว